ไพ่ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้มาพร้อมในมือถือดาบขึ้นมาเลยนะคะนะ วันนี้คงต้องดูแลในเรื่องของอารมณ์กันให้ดีๆแล้วล่ะค่ะนะ แต่ไม่ใช่ว่าไพ่ดาบจะเป็นไพ่ที่ไม่ดีเสมอไปนะคะนะ วันนี้เรื่องของการงาน ถ้าใครรอในเรื่องของการเซ็นสัญญาจดปลายปากกาปากกานะ อืม นะ ลิ้นพันกัน รอการจดปลายปากกาเซ็นสัญญาอะไรถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะคะนะมีโอกาสเห็นช่อมะกอกไหมคะนะในดาบมีช่อมะกอกก็คือความสำเร็จอยู่ในนั้นนะคะแต่ต้องระวังควบคุมในเรื่องของอารมณ์หน่อยนะคะนะไพ่ดาบเป็นไพ่ธาตุลมนะคะระวังอารมณ์นะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเงินอาจจะกำลังตัดสินใจในเรื่องของกำลังจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจะมีการซื้อสินทรัพย์อะไรเพิ่มไหมนะคะนะกำลังจะกู้เงินกับสถาบันทางการเงินอะไรไหมนะคะเพราะฉะนั้นให้เตรียมหลักฐานอะไรให้ดีๆให้รอบคอบตรวจสอบเอกสารอะไรให้รอบคอบนะจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะนะอาจจะกำลังตัดสินใจในบางเรื่องอยู่ถามว่ามีเกณฑ์ได้ไหมมีเกณฑ์ได้นะคะนะในเรื่องความรักนะคะความรักวันนี้นะไพ่ดาบเป็นไพ่ที่ดีเหรอคะหมอจูนวันนี้ความรัก <laughs> เดี๋ยวหยิกก็ง่ายนะเขาบอกว่าวันนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์จะพูดจะจาอะไรนะคะนะหวานๆหน่อยนะวันนี้นะยังไม่ต้องใส่เต็มแม็กมากนะคะนะพูดจาให้ดีๆพูดจาหวานๆกันหน่อยวันนี้นะคะวันเดียวเองนะฮึบๆเอาไว้นะอย่าใช้อารมณ์นะคะในเรื่องของสุขภาพให้ระวังนะคะเกี่ยวกับอารมณ์ทั้งหลายเลยอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะปิดง่ายหรือระวังเกี่ยวกับข้อมือนะคะโดยเฉพาะข้อมือข้างขวานะคะอาจจะมีอาการเจ็บข้อมือนะในเรื่องของนักเสี่ยงมาแล้ววันนี้มีลุ้นไหมคะหมอจูนไพ่ดาบเป็นไพ่ที่ดีใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะโดนนะอืมเขาบอกว่าระวังจะลืมตัดนะคะวันนี้ยังไงการเสี่ยงก็คือตามชื่อเลยมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นนะคะนะขอแค่ตะมุตะมิก็พอนะอย่าไปทุ่มอะไรเยอะนะคะวันนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องอารมณ์นะจ๊ะที่รัก